มาค่ะเห็นยามุนเส้นยามุนเส้นกุ้งนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเส้นสวยมากเห็นไหมคะยามุนเส้น อร่อยมากเลย,เ,ยะะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะยาบุญเช่นยาบุญเช่นทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวค่ะปกติไม่ชอบเปรี้ยวนะคะแต่ก็โอเคพอทานได้เห็นไหมคะ เส้นตามังกรคู่นะคะยามุนเส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะไม่ต้องตัดเลยอร่อยใส่กุ้งด้วยกุ้งยอ่ๆ อร่อยค่ะเห็นไหมค่ะมะเขือเทศลูกเล็กอร่อยมะเขือเทศลูกเล็ก อร่อยมากเลยค่ะอร่อยหายไข้แน่นอนค่ะหายไข้แน่นอนค่ะโอเคนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ